โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะ ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่หมี Biker นะฮะ วันนี้ก็จะออกทริปไปเขาค้อนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอารถมอเตอร์ไซค์มา พอดีว่ามาพักผ่อนกับครอบครัวเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ แปดเซียนนะครับ แปดเซียนคาเฟ่นะครับผม เป็นสถานที่แบบทุ่งนานะฮะ เนี่ยฮะ เป็นทุ่งนาแล้วก็มีสถานที่ให้ถ่ายรูปเยอะแยะนะครับ มีสีสันสดใสนะครับผมเนี่ยฮะ อันนี้ก็คือ มากินข้าวก่อนนะครับผม กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปต่อที่เขาค้อเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ร้านกาแฟนะครับผม ถ้าได้ดูข้างในนี่โอ้โห คือแบบ สุดจริงนะครับในการ แต่งร้านนะครับผม เดี๋ยว ไปดูแพะก่อน น้องแพะ ดูเขานะฮะ เขาสีส้มกับสีเขียวนะฮะ น้องแพะ แพะหรือแกะวะ แพะหรือแกะอันนี้ผมก็ไม่รู้ อันนี้ผมยังไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของร้านถ่ายนะฮะ ผมก็ถ่ายแบบธรรมดาธรรมดาแบบวัยรุ่นเนี่ยนะ โอเค นี่ฮะ เข้าไปหน้าร้านกันเลยนะครับผม เนี่ยครับ แปดเซียนคาเฟ่นะฮะ โอเค เข้าไปกันเลย นี่ ก็ถ้ามาจุดตรงนี้ก็สแกนนะครับผม สแกนแล้วก็ลง รายชื่อนะครับ แล้วก็ เดินไปตรงนี้นะผม อันนี้ข้างในมันก็จะเป็นห้องแอร์นะครับผม มันก็จะมืดหน่อยนะฮะ อ่า เดินตรงไปเลย นี่ ชึบ นี่ ที่ถ่ายรูปเยอะนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับผม แต่ข้างบนท้องฟ้าไม่ร่มรื่นนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็มาถึงข้างในแล้วนะครับผม นี่ข้างใน มันก็จะมีตุ๊กตาให้ถ่ายรูปนะฮะ นี่ครับผม นี่ก็จะมีปลานะฮะ ปลาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ฮะ แต่จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะ เฮ้ย ยังไม่ได้ให้อาหารปลาเลย โอ้โห มาไวแน่นอน โอเค นี่อาหารปลาก็อยู่นี่นะครับ ขวดละยี่สิบบาทนะครับผม เห็นเขาบอกว่ามีป้ายเตือน น้ำลึกเท่าไหร่วะ แบบ นี่ฮะ น้ำลึก หนึ่งจุดเจ็ดสิบ เมตรนะฮะ น่าจะลึกมากเลยนะฮะ อันนี้ก็เดินเข้าไปข้างในก็จะมีกระป๋องสเปรย์นะฮะ นี่ครับผม หอจกแปดเซียนปิโตรเลียม แล้วก็มีรถเก่าๆนะฮะ แล้วก็มีที่นอนนะฮะ เป็นตะข่าย มีอยู่สองฝั่งนะฮะ แต่ช่วงนี้ ช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะนะครับผม ผมมาวันอังคารเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้มันเป็นวันหยุดราชการ ก็เลยมาชิ่งหนีมาเที่ยวก่อนนะฮะ นี่ฮะ ชื่อ สวยมากนะฮะเข้ามาได้นะผมแปดเซียนคาเฟ่นะครับผมจังหวัดพิษณุโลกนะฮะอันนี้ก็พ่อแม่ก็กินข้าวอยู่ตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวซูมให้กูซูมให้ดูก่อน นั่งกินข้าวอยู่โอเค นี่ก็จะเป็นมีมีที่ถ่ายรูปเยอะแยะนะฮะ แล้วก็มีพวกปลา โอ้บอกเลยว่า ถ้าใครไม่มานี่เสียดายนะผมต้องมาให้ได้นะครับผมแปดเซียนคาเฟ่นะผมคือแบบ สถานที่แบบโอเคมากแบบร่มรื่นสบายสบายเย็นๆนะครับผม แต่มันไม่ค่อยมีแดดเพราะว่าฝนมันเริ่มจะตกละ เพราะตอนนี้ผมก็ หิวข้าวแล้วด้วยก็ขอตัวกินข้าวก่อนนะไปดูข้าวว่ามันน่ากินแค่ไหน อ่า นี่มาแล้ว นี่ครับน้องผมไอ้จอย ไม่ดึงอะไรเนี่ย อันนี้ก็คือกับข้าวที่สั่งมานะฮะ ถุงทองนะฮะอร่อยนะครับผมมันเหมือนคล้ายๆ คล้ายๆเกี๊ยวนะผมเกี๊ยวกับผสมกุ้ง อันนี้ก็กะเพราปลาหมึกนะฮะกะเพราปลาหมึกคนไข่ดาว
แม่ป้า
คุณแม่นะฮะ แม่ อร่อยไหม อร่อย <laughs> ว่าไง อร่อยไหม บ๊ายบายบ๊ายบายกล้อง บ๊ายบายบ๊ายบายจบจบ ตอนนี้ก็บรรยากาศเริ่มฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวรอสเต็กปลามาก่อนนะฮะ เดี๋ยวตัดคลิปตรงนี้ไว้ก่อน นี่นะครับผมถุงทองนะฮะ เป็นคล้ายๆเกี๊ยวนะฮะเกี๊ยวแล้วก็ข้างในก็เป็นไส้กุ้งนะฮะ เดี๋ยวจิ้มเลยนะฮะ แม่มันต้องโชว์กินด้วยไง อืมเนี่ยครับ น่าจะไม่ชัดนะดูแล้ว อร่อยครับอร่อย ต้องมาให้ได้นะครับผมแปดเซียนคาเฟ่นะครับจังหวัด ต้องลองนะฮะ แปดเซียนคาเฟ่นะครับ จังหวัด พิษณุโลก อร่อยจริง เนี่ยแก้วน้ำแม่เอาแก้วน้ำมาหน่อย ยังไม่กินน้ำเลยว่าอร่อยป่ะ อืม ฮะ นี่ดิ ป่วนเป็นทั่วเลยนะ
อ่ะเพิ่มเปิดกระสุนอะไรอ้วน แตงเป็นไร
อืมเข้มข้นอร่อย อืม อืม หวานสั่งนมเย็นเอ้ยไม่ใช่ นมสดนะฮะอร่อย วีวีอะไรอ่ะ บ๊ายบายเงี้ย มืดตึด <laughs> แหม โอเค
ครับผม
โอเคตัวนี้ก็ได้ สเต็กปลาดอลลี่มาแล้วนะครับผม
อ่าขอบคุณครับ
โอเคนี่ฮะสเต็กปลาดอลลี่นะฮะ อืม สั่งเหมือนกัน
เป็นไฟป่ะ
หน้าไอ้หมู จะลองชิมก่อน
Moonlight, when you shine, when you die, I can't lie, I, I can't lie. I Sunrise, when the time I arrived, the city, you found me. I've been searching on you, chasing for my life. Oh, I never chase a lie. I would rather pay the price for have a city like, yeah, I mean anything I have. Calling me crazy, going off sixty, driving out my spotlight, rolling with the thing who you try to be, the only thing I know. I hold this, but you let go my soul so easy. I'm falling, darkness breaks the quiet, come inside, my heart's beating, beating. Truth is it wasn't enough. Cold, I was never found. Gun is a shooting gun, gun is a shooting kill. It's fucking over me, yeah. Truth is it wasn't enough. Cold, I was never found. Yeah, gun is a shooting gun, gun is a shooting kill. It's a fucking over me, yeah.
I'm down with a little bit of my friend. I'm down with a little bit of my friend. I'm down with a little bit of my friend. I'm down with a little bit of my friend. I'm down with a little bit of my friend. I'm lost with a little bit of my friend. I can sleep with a little bit of my friend. I'm not trying to be aggressive.
Moonlight, when you shine, when you die, I can't lie, I, I can't lie. I Sunrise, when the time I left the city, you lost me. Shining brightly, lightning, hit me on, crying, begging, wonder where to go. Shining brightly, lightning, hit me on, crying, begging, wonder where to go. Nowhere to go, nowhere to go, yeah. Nowhere I go, yeah, yeah, yeah.
โอเค ตอนนี้เราก็ได้ห้องพักเป็นที่เรียบร้อยเป็นห้องใหญ่นะครับผม ก็อยู่หลังแรกเลยนะฮะ หลังที่ผมอยู่ อันนี้ก็จะเป็นข้างบนมันจะเป็นหลังเล็กนะฮะ มันตัวตัวข้างในมันก็เหมือนกัน เอ้ย ภายนอกมันก็ดูเหมือนใหญ่แต่ข้างบนนะมันจะมีแค่เตียงเดียว เห็นเขาบอกว่างั้นนะ แต่อันนี้ได้เตียงคู่ นี่ฮะ คิงคองเขาค้อนะผม นี่ตรงกันหาง เอ้ย ตรงกังหันลมพอดีเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นตรงนู้นก็เป็นถ่ายรูปนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมฮะ ตรงวงกลมนู่นนะ เป็นที่ถ่ายรูปนะครับ ถ้าใครมา โอ้เหนื่อย ก็เดินเล่นเลย ไปไหน
วิ่งจับผีก็ติ
ให้ไปนะ
เหนื่อยเนี่ย
มาครั้งแรกจำป่วน
หนักขึ้นอีกแล้วนะอันนั้นนั่นนั่นไปลงข้างล่างก่อน
นั่นนั่น
ไปลงข้างล่างก่อน
ไปนอนพักก่อนไป
ไม่เอากล้องมาถ่ายรูปมั่งอ่ะอ้วนเดี๋ยวตอนเช้าก็ไม่มีเวลาถ่ายอะนะยุ่งอาบน้ำอาบน้ำเก็บของ
ถ้าตอนนี้มันจะถ่ายสวยปะล่ะ
เดี๋ยวตี้ค่อยๆเดินตี้โอ้โห
กึ่งตุบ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 ลง
เดินให้มันดีๆดิเดินดีๆ
ชึบอันนี้ก็คือบรรยากาศตอนเย็นของเขาค้อนะผมตอนนี้ผมก็มาพักอยู่ที่คิงคองเขาค้อนะผมตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงหกโมงเก้านาทีนะผมเนี่ยฮะอันนู้นตรงนู้นน่าจะเป็นเมืองแล้วก็มีวัดวัดอะไรวะวัดซับไอ้วัดอะไรวะจำชื่อวัดไม่ได้แล้ววัดผาซ่อนแก้วใช่ป่าวะน่าจะใช่นะลืมไปแล้วนี่ตรงนู้นก็จะเป็นหมอกนะฮะเห็นไหมเป็นหมอกอยู่นู่นนะเนี่ยเดี๋ยวผมชี้ให้นะหมอกนะฮะตรงนู้นหมอกก็เริ่มมาน่าจะมาทางนี้แล้วก็ตอนนี้ป่านี้เขายังไม่เปิดไฟเลยนะฮะ <laughs> เขายังไม่เปิดไฟเลยตอนนี้ก็มีคนมาเยอะแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็คือไม่ใช่ช่วงเทศกาลคือแบบช่วงคลายล็อกดาวน์แบบเขาฉีดสองเข็มเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็ออกเที่ยวได้ไงอันนี้เราก็รีบเที่ยวนะครับผมเดี๋ยวโควิดรอบสี่จะมานะฮะ โอเคเราก็ถ่ายบรรยากาศข้างบนไปแล้วเนาะนี่ ลืมถ่ายบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน อันนี้ก็คือปลั๊กนะฮะปลั๊กไฟนะฮะ อ๋อ เปิดไฟ อ๋อเขาฝั่งนู้นเขาเปิดไฟแล้วด้วย แต่เราเรายังไม่ได้เปิดไฟเลย โอเค เปิดไฟละ เดี๋ยวลองคือจะขึ้น จะขึ้นไปข้างบนก็ไม่ได้อีก ต้องต้องเฝ้าน้ำอีก เฝ้าของ เราก็อยู่ตรงเนี้ยนะนะ เรา นี่ก็เป็นห้องแบบ เป็นดิน เป็นดินนะครับผม อันนี้คือห้องล่างก็จะเป็นห้องใหญ่นะผม ส่วนห้องข้างบนมันก็จะเป็นห้องแบบ เตียงเดี่ยวนะฮะ อันนี้เตียงคู่ เรามาครอบครัวใหญ่นะฮะ อันนี้ก็ได้บรรยากาศนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าพระอาทิตย์จะออกตรงไหนนะครับผม นี่ฮะ เย็นนะครับผม ถามว่าเย็นมากไหมมันก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับผม มันก็ เรื่อยๆนะครับ มันก็ลมก็มา แต่ถ้าสัก สามทุ่มเที่ยงคืนตีห้าถ้าออกมาได้ผมก็จะออกมานะผม มาดูแบบ อื้อหือ น่าจะหมอกตึบ <laughs> ดูแล้วนะ ถ้ามาแบบวันอังคารเนาะ เราไม่ได้มาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ ถ้าเสาร์อาทิตย์อ่ะ อื้อหือ คนเยอะแน่นะฮะ ไม่มี ไม่มีที่จอดเลยด้วยซ้ำไป ห้องพักก็ไม่มี เต็มหมดนะฮะ เราก็เลยชิ่งที่ ชิ่งหนีเที่ยวมาก่อนนะผม โอ้โห ตรงนี้ครับเป็นไฟ แต่ถ้าภูมิ ภูมิทับเบิกอะนะ มันจะสวย สวยกว่า อันนี้เราแบบเขาขอแบบสบายสบายชิลๆนะผมนั่งแบบ นั่งเล่นไป แต่ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าตรงนี้เขาจะทำอะไรนะ น่าจะรื้อออกหรือว่าทำใหม่เนี่ย ตรงนู้นผมว่าน่าจะเป็นห้องน้ำไม่ก็ห้อง บ้าน โอเค ตอนนี้เขาเปิดไฟแล้ว <laughs> เอ้า อะไรครับเนี่ย ไฟไม่ติด เอ้ยติดแต่มันไม่ค่อยแจ่ม เมื่อกี้ยังแจ่มอยู่เลย โอเค นี่ เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวผมไม่รู้จะตื่นตอนไหนนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปอีกทีนึงนะผม น่าจะตัดยาวน่าดูเลย น่าจะนานนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอตัดคลิปตรงนี้ก่อนนะครับผม